ขุนวิชาญคือข้าราชการที่ปกครองดูแลหัวเมืองแห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว รูปร่างหน้าตาก็ดูดี เรียกว่ามีทั้งรูปและปัญญาเป็นทรัพย์ ผู้คนต่างพากันนับถือยกย่องและเกรงขาม ด้วยว่าขุนวิชาญนั้น ปกครองดูแลชาวบ้านที่อยู่ในการปกครองได้ดีไม่น้อย ด้วยหน้าที่แล้ว การรับตำแหน่งขุนก็ต้องดูแลประชาชนให้ทำมาหากินกันอย่างสงบสุข หากว่ามีข้อพิพาทหรือมีคดีความใดๆเกิดขึ้น ก็ต้องตัดสินด้วยความเป็นธรรม หลายคดีที่เกิดขึ้นในเขตการปกครองของขุนวิชาญล้วนถูกตัดสินอย่างเที่ยงตรงทั้งนั้น แม้จะเป็นข้าราชการที่ต้องทำหน้าที่ด้วยความเป็นธรรม แต่ก็มีบางส่วนที่ตั้งตนขึ้นมาเป็นผู้มีอิทธิพล ดังนั้นขุนวิชาญเองจึงต้องมีคนในสังกัดไว้คอยจัดการปราบคนพวกนี้แบบวิธีนอกกฎหมายบ้าง เช่นในคดีของพวกลักขโมยควายของชาวบ้านเพื่อเอาไปเรียกค่าไถ่ เมื่อมีประชาชนมาร้องเรียนว่าถูกขโมยควายไป และได้ให้หัวหน้าหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นตัวกลางในการรับเงินค่าไถ่จากเจ้าของควาย จากนั้นหัวขโมยก็จะมารับเอาเงินไปแล้วแบ่งให้กับตัวกลาง เมื่อเจอคดีเช่นนี้ ขุนวิชาญก็จะใช้คนของตนไปสืบจนรู้ตัวคนขโมยควายแล้วก็ไปจับตัวมา จากนั้นก็นำมาสอบสวนจนคนก่อเรื่องยอมรับว่าได้ไปลักขโมยควายนั้นมาจริงๆ และจะสั่งลงโทษด้วยการโบยให้หลาบจำแล้วนำไปขังตาราง จากนั้นก็จะทำการส่งควายคืนให้กับเจ้าของควาย หากมีคดีทำร้ายร่างกายก็จะสั่งปรับเสียทั้งคู่ ทั้งยังให้ไปทำความดีเพื่อชดเชยที่ก่อการวิวาทเสียด้วย แม้จะตัดสินคดีด้วยความเที่ยงตรง ทว่าขุนวิชาญนั้นก็ยังมีความลำเอียงตรงที่รักลูกหลานของตนเองมาก หากลูกหลานของตนไปก่อเรื่องไม่ดีหรือไปก่อเรื่องวุ่นวายใดๆ เช่นไปก่อเรื่องวิวาทชกต่อยกับชายหนุ่มวัยคะนองเช่นเดียวกัน ขุนวิชาญก็จะมีวิธีทำให้คู่กรณีของลูกหลานตนยอมความจนได้ เมื่อมีจุดด่างพร้อยในการตัดสินคดีเสียแล้วแม้เพียงนิดเดียว ก็เริ่มทำให้ผู้คนแอบซุบซิบนินทาถึงขุนวิชาญ ด้วยที่เขายกเรื่องลูกหลานตัวเองมาก่อนและสำคัญกว่าลูกหลานของชาวบ้าน นั่นทำให้ไม่มีใครกล้ามายุ่งเกี่ยวหรือมีเรื่องวิวาทกับลูกหลานของขุนวิชาญอีก นอกจากรักลูกหลานมากจนเข้าขั้นตามใจแล้ว ข้อเสียอีกอย่างของขุนวิชาญก็คือเจ้าชู้ แต่เนื่องจากอยู่ในยุคสมัยที่ผู้ชายสามารถมีเมียได้หลายคนและสามารถเลี้ยงดูทุกคนได้ ดังนั้น ขุนวิชาญจึงมีเมียถึง3คน โดยที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึงเรื่องนี้กันมากนัก วันหนึ่งขณะที่เขาเดินไปดูความเรียบร้อยในตลาด ขุนวิชาญก็ได้ไปเจอกับแม่ค้าขนมหวานคนหนึ่งแล้วเกิดจิตพิศวาสกับหญิงคนนั้น เขารู้สึกอยากได้เธอมาครอบครองเป็นอย่างมาก แม้จะกลับมาถึงเรือนแล้ว ก็ยังเอาแต่คิดถึงหน้าของหญิงสาวคนนั้นไม่เสื่อมคลาย จึงได้สั่งให้ลูกน้องคนสนิทไปสืบข้อมูลของเธอมา นางชื่อแม่โฉมขอรับท่านขุน มีผัวแล้วแต่ยังไม่มีลูก ผัวของนางชื่อเจ้าไม้ นายมิ่งลูกน้องของขุนวิชาญมารายงานให้เจ้านายได้รู้ ข้าอยากได้แม่โฉมมาเป็นเมียเหลือเกิน ตั้งแต่เจอหน้ากันก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าไม่ได้แม่โฉมมานอนกอด เห็นทีข้าจะอยู่ไม่เป็นสุขแน่ ขุนวิชาญเปรยกับลูกน้องคนสนิท ในขณะที่ในหัวก็คิดแผนการ ว่าจะทำอย่างไร ถึงจะได้แม่โฉมแม่ค้าขนมคนสวยมาครอบครอง และในที่สุด ขุนวิชาญก็คิดแผนการออก ไอ้มิ่ง มึงมาฟังกูนี่ กูรู้แล้วว่าจะเอาแม่โฉมมาเป็นเมียได้ยังไง มึงรีบไปทำตามที่กูบอกเลยนะ กล่าวถึงนายไม้สามีของนางโฉมนั้น มีอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลัก เขาเป็นคนขยันขันแข็งมาก รูปร่างแข็งแรงกำยำล่ำสัน หน้าตาก็หล่อเหลา เรียกว่าเขาเหมาะสมกับนางโฉมผู้เป็นภรรยาเหมือนกิ่งทองใบหยก เพราะหน้าตาสวยหล่อด้วยกันทั้งคู่ ทั้งคู่ช่วยกันทำมาหากินเข้าทำนองผัวหาบเมียคอน เมื่อนายไม้ไปทำนา นางโฉมก็ทำขนมไปขายที่ตลาด ผู้คนละแวกย่านบ้านเดียวกันกับทั้งคู่ ต่างพากันชื่นชมสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่นี้เป็นอย่างมาก ทว่าเรื่องร้ายก็กำลังมาเยือนทั้งคู่แล้ว ในคืนเดือนมืด หลังจากจุดกองฟืนสุมไฟไล่ยุงให้ควายแล้ว นายไม้ก็ขึ้นบ้านเตรียมอาบน้ำนอน แต่ปรากฏว่ามีเสียงดังผิดสังเกตที่คอกควาย พอนายไม้ลงไปดูก็เห็นว่ามีคนกำลังขโมยควายพาควายของเขาวิ่งออกจากคอก นายไม้ร้องตะโกนโวกเวก หันไปคว้าเอามีดดาบแล้วรีบวิ่งตามไปทันที ด้วยความที่รูปร่างสูงใหญ่และขายาว ดังนั้น พอนายไม้ออกวิ่งเต็มที่ก็มาทันโจรขโมยควายจนได้ มึงขโมยควายกูทำไม ปากในไม้ร้องถาม มือก็ฟาดดาบเข้าใส่คนขโมยควายไม่ยั้ง ซึ่งฝ่ายนั้นก็มีไม้ตะพดเอาไว้รับดาบในไม้ แต่ด้วยความที่ในไม้โมโหมากเลยใช้มีดฟันไม่หยุด จนสุดท้าย คนขโมยควายก็โดนดาบฟันไปที่แขนเลือดไหลกระฉูด มันจึงร้องขอชีวิตดังลั่น ทำให้ชาวบ้านที่บ้านใกล้เคียงกับในไม้พากันวิ่งมาดู รวมถึงนางโฉมด้วย ทุกคนเข้ามาห้ามในไม้ เพราะไม่อย่างนั้น หัวขโมยอาจจะโดนในไม้ฆ่าตายก็เป็นได้ พอแล้วพอแล้วไอ้ไม้เอ้ย เดี๋ยวมันได้ตายคามือเองแน่
พอเถอะพี่ไม้ แค่นี้มันก็เจ็บปางตายแล้ว
นางโฉมเองก็เข้ามาร่วมห้ามอีกคน นายไม้ใช้เวลาพักใหญ่จึงได้คลายโมโหลงได้ ในขณะที่ชาวบ้านก็ช่วยกันพยุงตัวหัวขโมยที่ยังนอนโอดโอยอยู่กับพื้นให้ลุกขึ้นยืน แล้วทุกคนก็พาตัวหัวขโมยไปส่งตัวให้ขุนวิชาญ ฝ่ายขุนวิชาญพอเห็นว่าหัวขโมยเลือดไหลอาบมาแบบนั้น ก็สั่งให้หมอยามารักษาเสียก่อน กลัวว่ามันจะตายก่อนจะได้สืบสวนทวนพยาน เพราะความจริงแล้ว เขานี่เองที่เป็นคนวางแผนให้เกิดการขโมยควายในค่ำคืนนี้ เมื่อขโมยได้ทำแผลห้ามเลือดจนหยุดไหลแล้ว ขุนวิชาญก็ตัดสินคดีในวันรุ่งขึ้น ทุกคนต่างคิดว่าเจ้าหัวขโมยคงจะโดนตัดสินลงโทษเป็นแน่ จึงพากันมาฟังคำตัดสินของท่านขุนกันหลายคน โบยไอ้หัวขโมยควายคนนี้ และจับมันขังตาราง6 เดือน โทษฐานที่มันขโมยควายคนอื่น จบประโยคนี้ ทุกคนต่างชื่นชมคำตัดสินของขุนวิชาญ แต่ทุกคนก็ต้องอ้าปากค้างเมื่อขุนวิชาญเอ่ยประโยคต่อมา ส่วนไอ้ไม้ ถึงเองจะเป็นผู้เสียหายถูกขโมยควาย แต่ควายของเองยังไม่ได้ถูกนำพ้นไปจากที่ทางบ้านเอง หนำซ้ำเองยังทำเกินกว่าเหตุ ตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินโทษไอ้หัวขโมยนี้เสียเอง ถือว่าเองก็มีความผิดเหมือนมัน ข้าจะสั่งลงโทษให้เองเข้าตาราง6 เดือนเหมือนกัน ท่านขุนตัดสินอย่างนี้ไม่ได้นะขอรับ กระผมคือผู้เสียหายทำไมกระผมต้องโดนขังด้วย นายไม้โวยวายขึ้นมาทันที เอ็งจะว่าข้าตัดสินไม่เป็นธรรมหรือ ถ้าอย่างนั้น ก็เท่ากับเอ็งดูหมิ่นข้าที่เป็นคนของหลวงท่านด้วยนะ ขุนวิชาญตวาดใส่นายไม้แต่นายไม้ยังไม่ยอมเงียบปาก ก็กระผมไม่ผิด ควายของกระผมถูกขโมย หากตามไม่ทัน ก็คงจะต้องเสียเงินไปไถ่ควายหรือไม่ก็อาจจะต้องเสียควายไปเลยก็ได้ ทำกับไอ้หัวขโมยแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ อุวะ เอ็งมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินว่าควรลงโทษใครแค่ไหน เอ็งเป็นคนของหลวงหรือยังไง หรือว่าเอ็งเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนข้า เดี๋ยวข้าสั่งเพิ่มโทษเสียเลยนี่ ก็ท่านตัดสินไม่ยุติธรรมนี่ขอรับ นายไม้โมโหมากโต้เถียงไม่ยอมหยุด แม้นางโฉมผู้เป็นเมียจะพยายามห้ามปรามก็ตาม และการที่เขาเอ่ยไปเช่นนี้ ก็ทำให้ขุนวิชาญโกรธมาก ไอ้ไม้ เอ็งนี่มันเหิมเกริมนัก บังอาจกล่าวหาว่าข้าตัดสินไม่ยุติธรรม ถือเป็นการดูหมิ่นเจ้าหน้าที่หลวง ถ้าอย่างนั้น ข้าจะตัดสินโทษจำตารางเอ็งเพิ่มเป็น1 ปี เอาตัวมันไปขังตารางเดี๋ยวนี้ ไม่ ข้าไม่ยอม ท่านไม่ยุติธรรมท่านขุน แม้นายไม้จะร้องโวยวายอย่างไรก็ตาม ขุนวิชาญก็ไม่ได้ใจอ่อน รวมถึงนางโฉมก็เข้ามาอ้อนวอนด้วย แต่ขุนวิชาญก็ยังยืนยันตามคำตัดสินเดิม ชาวบ้านที่มาฟังคำตัดสินต่างพากันซุบซิบว่าไม่เป็นธรรม แต่ด้วยความเกรงกลัวอำนาจและบารมีของขุนวิชาญ จึงไม่มีใครกล้าเสียงดังไปมากกว่านั้น ได้แต่พากันเอาไปนินทาปากต่อปาก หลังจากสามีต้องถูกขังตาราง นางโฉมก็เสียใจมาก แต่ก็ต้องกัดฟันลุกขึ้นมาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองด้วยการทำขนมไปขายที่ตลาดเหมือนเคย พอขายของไปได้ไม่กี่วันก็เริ่มมีนักเลงอันธพาลมาเกี้ยวภารสี เป็นที่หนักใจของนางมาก เพราะตอนนี้เท่ากับนางตัวคนเดียวไม่มีญาติมิตรที่ไหนจะมาช่วยได้ และในขณะที่กำลังกลุ้มใจนั่นเอง ขุนวิชาญก็ทำทีมาเยี่ยมหาที่บ้านเพื่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบของนาง โดยอ้างว่าเขาได้ข่าวที่นางโดนนักเลงหัวไม้มาตามเกี้ยว หากนางลำบากใจเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือ แต่นางโฉมก็ปฏิเสธไมตรีของขุนวิชาญแบบไม่มีเยื่อใย สร้างความโมโหและขุ่นเคืองใจให้กับขุนวิชาญเป็นอันมาก แม้จะเทียวไล้เทียวขื่อมาเยี่ยมหานางโฉมอยู่บ่อยๆ แต่นางโฉมก็ไม่ยอมใจอ่อนเสียที สุดท้ายขุนวิชาญก็ใช้ไม้แข็ง รวบหัวรวบหางนางโฉมด้วยการข่มเหงน้ำใจนางในวันที่มาเยี่ยมนางที่บ้าน โดยมีลูกน้องอีก 3-4 คนคอยดูต้นทางไม่ให้ใครมาช่วยเหลือนางได้ ไหนๆแม่โฉมก็เป็นเมียของฉันแล้ว แม่ก็ย้ายไปอยู่ที่เรือนของฉันเถิดนะ ฉันจะเลี้ยงดูอย่างดีไม่ให้น้อยหน้าใครเลย ขุนวิชาญพูดหวานล้อม หวังว่าเมื่อเป็นเจ้าของของนางโฉมแล้ว นางจะยอมโอนอ่อนยอมไปเป็นเมียน้อยของเขา
ฉันมีสามีแล้ว และสามีฉันก็ถูกท่านขุนกลั่นแกล้งตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม
นางโฉมต่อว่าขุนวิชาญออกมา ฉันก็ตัดสินไปตามเนื้อผ้าไม่ได้กลั่นแกล้งนายไม้เลยสักหน่อย แม่โฉมนั่นแหละ ไตร่ตรองให้ดีเถิด เป็นแม่ไม้แม่ร้างแบบนี้ ใครเห็นก็มีแต่จะมารังแก แต่ถ้าแม่โฉมยอมตกลงเป็นอนุของฉันอีกคน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกแม่โฉมได้
ท่านขุนเองก็เป็นคนรังแกฉันนะ
นางโฉมเถียงกลับทันที เอาเถิดนา ไหนๆก็ตกเป็นเมียของฉันแล้ว อย่าให้ต้องกลายเป็นขี้ปากของชาวบ้านเลย ว่าแม่โฉมมีหนุ่มมาหาที่เรือนทุกวัน ยอมไปกับฉันเสียเถิด หากไม่ยอมไป ฉันก็จะกักตัวแม่โฉมให้อยู่บนเรือนนี้กับฉัน ไม่ให้ออกไปไหนได้ ยังไงก็หนีฉันไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว เพราะข้างนอกนั่นก็มีแต่คนของฉันทั้งนั้น เมื่อใช้ไม้อ่อนไม่ได้ผล สุดท้ายขุนวิชาญก็ใช้ไม้แข็ง บังคับนางโฉมให้ไปอยู่ที่เรือนกับเขา ในฐานะเมียน้อยของเขาจนได้ แม้นางจะไม่ได้เต็มใจก็ตามที เรื่องที่ขุนวิชาญบังคับเอานางโฉมไปเป็นเมียอีกคน ถูกชาวบ้านร่ำลือนินทาไปทั่ว แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้มากกว่านั้น เพราะเกรงอำนาจและบารมีของขุนวิชาญ นางโฉมต้องยอมอกตรมขมไหม ในฐานะเมียน้อยของขุนวิชาญ เพราะถูกเมียทั้งหลายของขุนวิชาญคอยกลั่นแกล้งไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้นางทุกข์ใจมาก หาทางออกไม่เจอ สุดท้ายนางก็ฆ่าตัวตายด้วยการกินยาพิษ เสียชีวิตที่เรือนของท่านขุนนั่นเอง ขุนวิชาญเสียใจมากที่นางโฉมคิดสั้น ส่วนเมียคนอื่นๆในบ้านต่างพากันโกรธแค้น ที่จู่ๆก็มีคนมาฆ่าตัวตายให้เป็นอัปมงคลบ้าน ลูกๆเริ่มขอแยกตัวไปสร้างเรือนใหม่ เพราะไม่มีใครอยากอยู่เรือนที่มีคนตาย และยังไม่ทันได้แยกย้ายกันไป หลานชายของขุนวิชาญก็เกิดเหตุร้าย จมน้ำที่หน้าบ้าน คนเป็นพ่อรีบกระโดดน้ำลงไปช่วย แต่ก็โดนลูกกอดรัดจนจมน้ำตายไปทั้งคู่ ที่ท่าน้ำหน้าเรือนั่นเอง ยิ่งสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ขุนวิชาญเสียใจจนร่างกายผ่ายผอม ใบหน้าซูบตอบหมองคล้ำ ไม่คิดว่าครอบครัวของตนจะประสบชะตากรรมเลวร้ายเช่นนี้ แต่กระนั้นก็ยังคิดไม่ได้ ว่าเป็นเพราะกรรมที่ตนเองก่อไว้กับครอบครัวของนางโฉมกับนายไม้ พอครบกำหนด1 ปีที่นายไม้ถูกขังตาราง เมื่อนายไม้ออกจากตารางมา ก็ได้รู้เรื่องราวของเมียตนเองที่ต้องมาทุกข์ใจและจบชีวิตเพราะขุนวิชาญ ด้วยความแค้นแน่นอก นายไม้ก็ได้มาลอบยิงขุนวิชาญเสียชีวิตที่หน้าเรือนนั่นเอง ก่อนจะหนีหายไป ไม่มีใครได้เจอตัวเขาอีกเลย โศกนาฏกรรมที่ขุนวิชาญและครอบครัวได้รับนั้น ชาวบ้านต่างพากันพูด ว่าเป็นเพราะขุนวิชาญไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ของตนเอง แทนที่จะทำนุบำรุงทุกสุขให้กับประชาชน แต่กลับเอายศตำแหน่งมาเบียดเบียนประชาชนเสียเอง ฉากหน้านั้นก็ทำเป็นคนดีซื่อตรง แต่หลังฉากกลับเป็นคนร้ายกาจ ทำเพื่อลูกหลานและความต้องการของตัวเอง ถึงขนาดทำลายครอบครัวของคนอื่นจนล่มสลาย สุดท้ายครอบครัวของตนจึงรับเคราะห์กรรมนั้นไม่ต่างกัน